ยินดีต้อนรับกลับสู่ Daily DRIVE ที่ซึ่งเรานำเสนอเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นที่สุด อัปเดตล่าสุด และรายละเอียดที่ซ่อนอยู่เกี่ยวกับรถยนต์ และรถกระบะที่คุณชื่นชอบวันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกสิ่งพิเศษอย่างแท้จริง นั่นคือ Isuzu KB57 ปี 2026 รถกระบะคันนี้ดึงดูดความสนใจจากตลาดต่างๆ มากมาย ด้วยดีไซน์ใหม่ ที่โดดเด่น เทคโนโลยีใหม่และขุมพลังอันทรงพลังแต่เหนือสิ่งอื่นใดรถกระบะคันนี้ยังมีดีมากกว่าที่เห็นและนั่นคือสิ่งที่เราจะเปิดเผยในวันนี้ เมื่อมองแวบแรก Isuzu KB57 ปี 2026 ดูแข็งแกร่ง เฉียบคม และมั่นใจยิ่งกว่าที่เคย Isuzu ได้นำ DNA ที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของรถ KB มาปรับโฉมให้ดูล้ำสมัยยิ่งขึ้นด้านหน้าได้รับการปรับปรุงใหม่ ทั้งหมดไฟหน้าเลดเพรียวบางและดูดันยิ่งขึ้น กระจังหน้ามีลวดลายสามมิติที่โดดเด่นยิ่งขึ้น พร้อมตกแต่งด้วยโครเมียมและกันชนที่ผสานเข้ากับกรอบไฟตัดหมอกแบบใหม่ ได้อย่างลงตัวเส้นสายบนฝากระโปรง และด้านข้างดูแข็งแกร่งขึ้นให้ความรู้สึกแข็งแกร่งบ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่ารถกระบะคันนี้จริงจังกับธุรกิจตั้งแต่ด้านหน้าจรด ด้านหลังทุกตารางนิ้วล้วนออกแบบมาเพื่อความแข็งแกร่ง แต่ยังคงความประณีตเพื่อรสนิยมที่ทันสมัย แต่ Isuzu ไม่ได้มุ่งเน้นแค่รูปลักษณ์เพียงอย่างเดียว KB57 ปี 2026 มาพร้อมกับแชสซีแบบบันไดที่เสริมความแข็งแกร่งใหม่ ทำให้แข็งแกร่ง และมั่นคงยิ่งขึ้นกว่าที่เคยส่งผลให้มีความสามารถในการลากจูงที่ดีขึ้น การควบคุมแบบออฟโรดที่ดีขึ้น และการควบคุมที่นุ่มนวลยิ่งขึ้นบนเส้นทางขรุขระไม่ว่าคุณจะขับบนเส้นทางภูเขาหิน หรือขับบนถนนในเมือง KB57 ก็สามารถปรับจูนได้อย่างง่ายดายเห็นได้ชัดว่า Isuzu ต้องการสร้างสรรค์รถกระบะที่เป็นทั้งรถใช้งานและเพื่อนร่วมทางผจญภัยในวันหยุดสุดสัปดาห์ เคล็ดลับอยู่ที่ตัวเลือกเครื่องยนต์มีข่าวลือว่าจะใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 3.0 ลิตร ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ พร้อมการปรับแต่งอย่างละเอียด เพื่อแรงบิดที่เพิ่มขึ้น และประหยัดน้ำมันมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงระบบไฮบริดอ่อนที่กำลังพัฒนาอยู่ด้วย ซึ่งจะทำให้ KB57 เป็นหนึ่งในรถบรรทุกที่ประหยัดน้ำมันที่สุด ในกลุ่มมีรายงานว่าวิศวกรของ Isuzu ได้พัฒนาการตอบสนองของคันเร่งเทอร์โบแลกและสมรรถนะโดยรวม เพื่อให้มั่นใจว่า KB57 ให้ความรู้สึกทรงพลัง และตอบสนองได้ดีกว่าที่เคยมีมา ในส่วนของระบบส่งกำลังคาดว่าจะมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ซึ่งแต่ละเกียร์ได้รับการปรับแต่งเพื่อการควบคุมที่ดีที่สุด และการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลระบบขับเคลื่อน4ล้อได้รับการปรับปรุงด้วยโหมดการขับขี่บนภูมิประเทศที่สามารถเลือกได้ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถสลับการตั้งค่าระหว่างโหมดปกติสปอร์ตโคลนและหินได้อย่างง่ายดายทำให้มันเป็นรถออฟโรดที่ดุดันอย่างแท้จริง หากคุณเคยสงสัย ในประวัติการขับขี่ออฟโรดของ KB57 รุ่นนี้จะช่วยขจัดข้อสงสัยทั้งหมด ภายใน KB57 ปี 2026 ให้ความรู้สึกเหมือนโลกที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน Isuzu ได้ยกระดับการออกแบบภายในและความสะดวกสบายไปอีกขั้นวัสดุสัมผัสนุ่มการเย็บตะเข็บระดับพรีเมียม และแผงหน้าปัดที่ออกแบบใหม่ พร้อมแผงหน้าปัดดิจิทัลทำให้รถดูทันสมัยกว่าที่เคยคอนโซลกลางมา พร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมการเชื่อมต่อแบบไร้สาย นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมสภาพอากาศแบบมัลติโซน ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารและฉนวนกันเสียงที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ช่วย ย้ายให้ห้องโดยสารรู้สึกสงบ และหรูหราแม้ในสภาพการขับขี่ที่สมบุกสมบัน อีกหนึ่งการปรับปรุง